Hi guys, welcome to English Class with Teacher Praew.
Today we will learn about comparing animals. สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเปรียบเทียบลักษณะต่างๆของสัตว์ โดยใช้คำคุณศัพท์ ก่อนอื่นเลย เราไปรู้จักสัตว์ชนิดต่างๆกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
What is the name of this animal? This is cheetah. What is the name of this animal? This is squirrel. What is the name of this animal? This is gazelle. What is the name of this animal? This is blue whale. What is the name of this animal? This is sloth. What is the name of this animal? This is giant squid. What is the name of this animal? This is snail. What is the name of this animal? This is tortoise. What is the name of this animal? This is crocodile. What is the name of this animal? This is mouse. What is the name of this animal? This is gecko. ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ adjective หรือคำคุณศัพท์กันนะคะ คำคุณศัพท์ก็คือคำที่ใช้ขยายคำนามเพื่อบอกลักษณะของคำนามว่าเป็นอย่างไร ตัวอย่างเช่น Fast เร็ว Slow ช้า Big ใหญ่
Small เล็ก Comparison of adjective หรือการเปรียบเทียบคำคุณศัพท์ ก็มีหน้าที่ขยายคำนามเช่นเดียวกัน โดยการเปรียบเทียบคำคุณศัพท์จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ขั้น ดังนี้ ขั้นที่ 1 positive degree หรือขั้นปกติ การเปรียบเทียบขั้นปกติ คือการเปรียบเทียบสองสิ่งที่มีความเท่ากันหรือเหมือนกัน โดยจะอยู่ในโครงสร้าง as บวกคำคุณศัพท์ บวก as เช่น Bingsu is as sweet as ice cream. บิงซูหวานเหมือนกับไอศครีม แต่ถ้าเราจะเปรียบเทียบสองสิ่งที่ไม่เท่ากัน ก็ให้เติม not ไปที่หน้า as เช่น Lisa is not as tall as Mark. Lisa สูงไม่เท่ากับ Mark นั่นเองค่ะ ขั้นที่ 2 comparative degree หรือขั้นกว่า การเปรียบเทียบขั้นกว่า เป็นการเปรียบเทียบที่มีสิ่งหนึ่ง จุดๆๆกว่าอีกสิ่งหนึ่ง โดยมักจะอยู่ในโครงสร้างสองแบบ คือ 1. คำคุณศัพท์ เติม er บวก than เช่น A deer is taller than a rabbit. กวางสูงกว่ากระต่าย และอีกโครงสร้างหนึ่งคือ more บวกคำคุณศัพท์ บวก than เช่น Math is more difficult than English. วิชาคณิตศาสตร์ ยากกว่าวิชาภาษาอังกฤษ ขั้นที่ 3 superlative degree หรือขั้นที่สุด การเปรียบเทียบขั้นที่สุด เป็นการเปรียบเทียบ 3 สิ่งขึ้นไป เพื่อบอกว่าสิ่งนั้นจุดๆๆที่สุด โดยมักจะอยู่ในโครงสร้าง 2 แบบคือ 1. The บวกคำคุณศัพท์ที่เติม est บวกคำนาม เช่น A giraffe is the tallest animals. ยีราฟเป็นสัตว์ที่สูงที่สุด และอีกโครงสร้างหนึ่งคือ the most บวกคำคุณศัพท์ บวกคำนาม เช่น Science is the most difficult subject. วิชาวิทยาศาสตร์เป็นวิชาที่ยากที่สุด ต่อไปเรามาลองทำ exercise ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ โดยครูจะให้คำคุณศัพท์ในขั้น positive และนักเรียนช่วยกันตอบว่าขั้น comparative และขั้น superlative เราจะต้องเติมคำว่าอะไรลงไปกันนะคะ Number one fast เร็ว ขั้นต่อไปเราควรจะเติมอะไรดีคะ Is correct. ถูกต้องค่ะ Faster เร็วกว่า และในขั้นที่สุด เราควรจะเติมอะไรดีคะ Is correct. ถูกต้องค่ะ Fastest เร็วที่สุด Number two, slow ช้า
ขั้นต่อไปเราควรจะเติมอะไรดีคะ
Is correct.
ถูกต้องค่ะ
Slower ช้ากว่า ในขั้นที่สุด เราควรจะเติมอะไรดีคะ Is correct.
ถูกต้องค่ะ
Slowest ช้าที่สุด Number three, big ใหญ่
ขั้นต่อไปเราควรจะเติมอะไรดีคะ
Is correct.
ถูกต้องค่ะ
Bigger ใหญ่กว่า ในขั้นที่สุด เราควรจะเติมอะไรดีคะ Is correct.
ถูกต้องค่ะ
Biggest ใหญ่ที่สุด จะสังเกตว่าคำว่า big จะเป็นคำคุณศัพท์ที่มีเสียงสั้นตัวเดียว และมีตัวสะกดตัวเดียว ให้เราเพิ่มตัวสะกดอีกหนึ่งตัวก่อน แล้วค่อยเติม er หรือ est ต่อท้ายนะคะ Read the question and complete the answer. ต่อไปเราจะมาอ่านและตอบคำถามไปพร้อมกันนะคะ Number four. Which is faster, a hare or a gazelle? นักเรียนลองเติมคำในช่องว่างจากโครงสร้างที่เราเรียนมาดูนะคะ
Is correct. ถูกต้องค่ะ
The answer is a gazelle is faster than a hare. ละมั่งเร็วกว่ากระต่ายป่านั่นเองค่ะ Next question. Which is the fastest animals? นักเรียนลองเติมคำในช่องว่างจากโครงสร้างที่เราเรียนมาดูนะคะ
Is correct. ถูกต้องค่ะ
The answer is a cheetah is the fastest animals. ชีตาเป็นสัตว์ที่เร็วที่สุดในบรรดาสัตว์ทั้ง 3 ตัวนี้ค่ะ Next question and the last question, number five. Which is slower, a sloth or a tortoise? นักเรียนลองเติมคำในช่องว่างจากโครงสร้างที่เราเรียนมาดูนะคะ
Is correct. ถูกต้องค่ะ
The answer is a sloth is slower than a tortoise. สล็อตช้ากว่าเต่านั่นเองค่ะ Next question. Which is the slowest animals?
นักเรียนลองเติมคำในช่องว่างจากโครงสร้างที่เราเรียนมาดูนะคะ Is correct. ถูกต้องค่ะ
The answer is a snail is the slowest animals. หอยทากเป็นสัตว์ที่ช้าที่สุดนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับการเรียนในวันนี้ I hope you are happy with English class. That's all for today. Thank you for your attention. See ya and I will say goodbye.